4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะโดยทีมข่าวของHOONINSIDEมีการเกาะติดหน้ากระดานโดยมีหุ้นหลายๆตัวต้องบอกเลยว่าแม้ว่าภาพรวมของตลาดหุ้นจะ ปรับตัวลดลงนะแต่ก็มี 4 หุ้นสุดสวิงถือว่ามีความน่าสนใจสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของแซมเทลนะครับราคาหุ้นปิดที่7บาท85สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท70สตางค์คิดเป็น 27.64% ส่วนสุดสวิงตัวที่2นะครับ Everland นะครับหรือว่าหุ้น Ever นะถือว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่56ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น6สตางค์คิดเป็น 12% ส่วนสวิงตัวที่3นะครับนั่นคือตัวของปีชากรุ๊ปนะครับหรือหุ้นปีชานั่นเองราคาหุ้นปิดที่2บาท16สตางค์เพิ่มขึ้น24สตางค์คิดเป็น 12.50% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของสามารถนะครับวันนี้เล่นได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวราคาหุ้นปิดที่6บาท55สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 8.26% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของHOONINSIDEมีการแบบว่า นะแนะนำไม่ใช่แนะนำแล้วกันนะมีการหยิบขึ้นมาเห็นว่าเป็นหุ้นที่แบบว่าสวิงแล้วก่อตัวได้น่าสนใจและน่าติดตามนะซึ่งแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าแฟนรายการหรือว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรายการ กล้วยหอมกูรูก็ต้องมานั่งศึกษาทำการบ้านนะดูรูปแบบของกราฟดูข้อมูลข่าวสารเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจในการลงทุนนะครับ